รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เวลาแห่งความสุขของครอบครัวมักเกิดขึ้นบนโต๊ะอาหาร วันนี้รายการสำรับคนดัง พามาเปิดเมนูสำรับอาหาร ศิลปินตลกเจ้าของฉายา ตลกเล่นคำ โย่งเชิญยิ้ม จากเด็กหนุ่มลูกชาวนา ผู้เดินตามความฝันอย่างไม่หยุดนิ่ง ชีวิตของชายผู้สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับผู้คน จากตัวโจ๊กในคณะลิเก สู่การเป็นศิลปินตลกแถวหน้าของเมืองไทย ที่สามารถสร้างปรากฏการณ์เป็นตลกคนแรกที่มีเวทีทอล์กโชว์เป็นของตัวเอง เป็นศิลปินตลกผู้นำเอาเพลงพื้นบ้านมาสร้างสรรค์ให้ผู้คนกลับมาสนใจอีกครั้ง และวันนี้เราจะมารู้จักชีวิตของผู้ชายคนนี้ให้มากขึ้น พร้อมพูดคุยกับน้าสม ภรรยานายโยง ผู้เป็นทั้งกำลังใจและเป็นแรงผลักดันอันยิ่งใหญ่ จนทำให้ทั้งคู่สามารถมีทุกวันนี้ได้ เรื่องราวชีวิตของทั้งคู่จะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับพี่ปัง
ะ
โอ้โหเรียกพี่เลยครับผม
เรียกพี่ครับผม
คุณผู้ชมครับวันนี้สำหรับคนดังนะครับต้องบอกว่าได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากน้าโย่งแล้วก็พี่สมภรรยานะครับผมมาเป็นแขกรับเชิญในรายการวันนี้ครับคุณผู้ชมครับผมมีเมนูต้องบอกว่าเป็นเมนูแห่งความหลังเมนูแห่งความรักมาฝากคู่จิ้นคู่นี้ครับผมต้องบอก
คู่จิ้นเรียกคู่จิ้นแล้ว
คู่จิ้นเลยครับผมเรียกแบบนั้นเลย
โอ้โห คู่จิ้นหรือคู่จวน
จริงๆเมนูนี้ก็ง่ายๆไม่ได้มีอะไรคือแกงเขียวหวานหมูนะแกงเขียวหวานถ้วยนี้ทำให้ไปนึกถึงแกงเขียวหวานเมื่อหลายหลายปีก่อนต้องบอกว่ากี่ปีสามสิบแปดปีไหม
สามสิบสามสามสิบสามสิบแปดเหรอ
สามสามสิบแปด
อ้าว
แรงสามสิบแปดแล้วถ้าอยู่โรงลิเกก็จะเป็นแกงเป็นหม้อใหญ่ๆคือหลายหลายคนลิเกเนี่ยสิบกว่าคน
ครับ ครับหม้อ ทุกคน อ่า
ทุกคนมีคู่ผัวเมียกันหมด
ครับ
เวลาเขาไปอ่า
เขาเป็นนางเอกด้วยเป็นแม่ครัวด้วย
หลายอย่างหลายอย่าง
คือคณะพี่ชะพี่เขย
พี่เขย
คณะพี่สาวพี่เขย
ชื่อคณะอะไรครับ
คณะสักกลินดาวร้าย
สักกรินดาวร้าย
ศักนรินทร์ฮะศักนรินทร์ดาว
ค่ะ
ศักนริน
ร้าย
ค่ะ
ครับ
ดาวร้าย
คู่ผัวเมียเนี่ยเขาตักแกงกินเขาจะเลือกกินแต่เนื้อเนื้อหมูหมู
ครับผม
ถ้าเราไม่ตักเขาก็จะได้กินมะเขือกับน้ำ
อ๋อแล้วไปตักให้ทำไมวันนั้นไปตักให้ทำไมครับ
ไม่สงสารเขา
อ๋อสงสาร
ถ้าเราไม่ตักไว้ก็เอ๊ะ
วันนั้นรู้สึกอะไรหรือยัง
เป็นห่วงเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อน เพื่อนกันจริงๆ
อ๋อ
ห่วงเฉยๆเป็นเพื่อนกัน
ครับผมเดี๋ยวก็จะไม่มีแรงเนอะ
ใช่ใช่แล้วตัวผอมผอมมากลักษณะคล้ายๆคนขี้ยางั้นอ่ะแต่ไม่ใช่
ไม่มีไม่มีเนื้อหนังกิน พี่โย่งเล่นบทอะไรตอนตอนเล่น
บท ตัวตลกตัวโจ๊กตัว
ตัวตลก
ตัวโจ๊กลิเกอะ
โจ๊กโอ้
อ๋อ
ค่ะ
โหแบบอย่างก็เขาเรียกไม้เสียบผีอะไรเงี้ยนะ
ครับผมส่วนพี่สมเป็นนางเอก
จ้ะ
ไอ้ยานางเอกกับตัวตลก
โจ๊กกับนางเอก
โจ๊กกับ
ครับ
เออ
นางเอก
ผม
ใช่พี่มันมีอยู่เรื่องนึงเออจำได้เลยชื่อนฤมลนฤมลเนี่ยถูกแม่เลี้ยงตี
ครับผม
ตีสลบตัวโจ๊กเนี่ยไปเจอ
ครับ
แล้วก็ต้องอุ้มนางเอกเนี่ยอุ้มเข้าฉากไปเนี่ยนี่อุ้มทุกคืนทุกคืนทุกคืน
ครับ เอ๊ะมันยังไงยังไงนะฮะ
เพื่อนเรามันก็อุ่นดีเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> ตัวอุ่นๆเออเอาไออุ่น
เป็นไออุ่นแห่งความรักครับผมนั่นน่ะมันออกมาตอนนั้นแหละครับผมย้อนกลับไปวันที่นายโย่งบอกรักดีกว่ามีเหตุการณ์อะไร
เออ ลิเกที่ตะพานหินแสงรัตนศิลป์นะจะวิ่งมาเล่นแถวพิจิตรแถวพิโลกนี่แหละแต่ลิเกที่พิโลกสักกลินดาวร้ายจะไปเล่นอำเภอตะพานหิน
ครับ อ่า ครับ
คือสวนทางกัน
ก็สวนทางกันคณะพี่น้องกันเนี่ย
สวนกัน
คณะพี่น้องกันจอดคุยกัน
ก็แวะทักเลยเอ้ยเป็นไงไม่ได้อ่าอ่าไม่ได้นัด
โดยโดยไม่ได้นั้น เจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย
บังเอิญบังเอิญ
เราเราอยู่คันนี้เราก็เห็นเขาอยู่ในคันนี้เราก็บอกสม ชอบเด้อ
เฮ้ยโอ้โห
ตะโกนข้ามถนนงี้เลย
เดี๋ยวก่อนที่นี่ก็รู้รู้สองคณะเลยอย่างนี้
รู้หมดเลย
รู้ทั้งไม่ไม่ใช่รู้ทั้งคณะรู้ทั้งสองคณะเลย
รู้ทั้ง
ครับผม
เออแล้วนี่ตะโกนตะโกนแวดออกมาแล้วเสียงก็อย่างเงี้ย
ว่า
ชอบให้แม่มาขอสิ
นานไง เนี่ยเรื่องมันก็ง่ายๆอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับผม หลังจากที่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นฝั่งเป็นฝาเรียบร้อยกับพี่สมนะครับผมก็เข้าเมืองกรุง ตามหาฝันนะสานฝันไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมครับจากลิเกก้าวไปสู่เป็นตลกแถวหน้าของเมืองไทยได้เลย
ก็ฝันฝันใช่ใช่ใช่ วันที่แปดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าผมก็มาสมัครอยู่หลายคณะไม่มันก็ไม่ไม่ได้งานนะฮะ
ครับ
ไปหาพี่โน้ตก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้เจอกันไปไป
ไม่ได้เจอ
ไปหาชวนชื่นชวนชื่นก็เต็มจนก็ได้อยู่กับคณะน่ารักครับโอ้ได้เล่นตลกก็ดีใจแล้ว
อ๋อ
เล่นอยู่เกือบเป็นปีแล้วคณะน่ารักนะทีนี้ว่าคณะเด่นรวมดาวคือมีพี่เด่นดอกประดู่พี่ยาวอยุธยาพี่ยอดนครนายกพี่ตุ้ยตุ้ย
ครับ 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 ก็รวมดาวเลยรวมดาวครับ
เออรวมดาวเขาตั้งคณะกันแล้วเขาอยากได้ตลกอีกคนพอดีโทรมาเจอผม
ครับ
เขาก็ชวนผมทีนี้โหไม่กล้าไปไม่กล้าไปคณะเก่าเนี่ยน่ารักมีพระคุณตรงที่เขารับเราไว้
ครับ ตั้งแต่ครั้งแรกเออ
พระคุณนี่สำคัญมากเพราะว่าแม่สอนตลอดเลยไม่ลืมบุญคุณอะไรเงี้ยนะ
ครับครับ
นอนคิดทั้งคืนตื่นเช้าขึ้นมาพี่จะปีสีเดียวเอ่อซักผ้าอยู่
ครับ
เราก็แกล้งลองใจบอกพี่พี่ปี้เขาชื่อพี่ปี้
ครับ
พี่ปี้ถ้ามีคณะเทพโพงามมาชวนพี่พี่จะไปไหมเนี่ย
อ่า
เขาเงยหน้าบอกไปสิอยู่ทำไมเรา
อ๋อก็แกล้งก็แกล้งถามดูอ่า
อ๋อ แกล้งถามเราก็รู้เลยว่าอ๋อเขาไม่ได้อยู่กับเราตลอดเหมือนกัน
ครับ
ก็เลยมาก็ต้องขอบคุณคำนี้ด้วยไม่งั้นเราเราก็ไม่ได้มาจนกระทั่งปัจจุบันจะปีสีเดียวก็มาเป็นแอนนาชวนชื่น
ครับผม
นะเนี่ยคนคนนี้แหละที่ที่
คนเดียวกันเนี่ยนะครับ
คน
คนเดียวกันครับ
อ
เดียวกันค่ะคนเดียวกัน
คนเดียวกัน
๋อนี่นี่มีหน้าเลยจริงๆชื่อพี่ปี้
เคยอยู่ด้วยกันฮะ พี่ปี้
ค่ะค่ะ
แหมชื่อเขาดีนะครับ
พี่ปี้
<laughs>
แหมชื่อสนุกอ่ะ
ชื่อชื่อดีมากเลยครับผม
นะก็ไปเป็นรวมดาวจนกระทั่งแยกกันไปแยกกันมาก็ผมก็ติดมาอยู่กับพี่ยาว
ครับผม
พี่ยาวอยุธยาจนกระทั่งแยกมาเป็นโย่งพิษณุโลก
ครับ ครับผม
จนกระทั่งเอ้ยคนจำชื่อไม่ได้สักทีก็เลยบอกกับพี่โน้ตพี่เป็ด
ครับ
เขาก็เลยอนุญาตให้ใช้เชิญยิ้ม
อ่าครับจากนั้นมานี่เลยครับผมน้าโย่งของเรานี่นะครับต้องบอกว่าเป็นดาวตลกคนแรกนะครับที่เป็นนักพูดมีทอล์กโชว์ของตัวเองถึงสามครั้งด้วยกันนะครับเล่าให้ฟังนิดนึง
ครับผม ครับ ผมก็ชอบไปเรื่อยแล้วก็ไปทีละขั้นชอบแล้วผมก็ตามชอบแล้วผมก็ตาม
ครับผม
ชอบเอ๊ะเห็นเขาขึ้นไปพูดบนเวทีคนเดียว
ฮะ ครับ
แล้วมีคนหัวเราะมันสนุกอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วผมก็เริ่มปรับตัวปรับตัวมาเป็นพูดเล่นมุกจนกระทั่งได้ได้ทำทอล์กแรกก็คือโย่งแอดวานซ์ไร้สารเครียดเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
ครับ ครับผม มาถามพี่สมบ้างดีกว่าพอวันที่พี่โย่งนี่เขาตัดสินใจแบบจะลองเปลี่ยนบทบาทของตัวเองจากเป็นตลกจะเป็นนักพูดเป็นทอล์กทำทอล์กโชว์เองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พี่สมรู้สึกยังไง
มันแทบจะไม่ไหวแล้วล่ะ
อ่าฮะ
พอเข้ามาเข้าบ้านเสร็จปุ๊บขึ้นห้องไม่คุยไม่พูดพอตื่นเช้ามาลงมาแต่งตัวไป
ครับ ครับ
ไม่คุย
ไม่ไม่คุยกันเลย
อ๋อ
เป็นเดือนเดือน
ไม่คุยกันเป็นเดือนเดือนไม่คุย
เพราะอะไรอะพี่โย่ง
เพราะว่าเราเก็บเก็บข้อมูล
เขาสมองเขาจะคิดแต่เก็บข้อมูลเขาตลอด
พอได้ข้อมูลเต็มปุ๊บเราคุยกันปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเอาข้อมูลมาใส่ตัวอีก
อ๋อเดี๋ยว
มาบันทึกความจำอีก
เดี๋ยวมันเยอะไป
ไม่แล้วเขาแล้วก็เขาเครียดมากด้วย
เครียดเครียด
ครับ
เครียดโอ้โห
โอ้โหแบบ
ที่แรกน่าจะแยกทางกันเลยนะขอเลยขอเลย
โอ้โห หลังจากที่เสร็จแล้ว
ไม่เสร็จยังไม่ไปอ่ะยังยังไม่ได้ทอล์กโชว์ด้วย
โอ้โห เกือบจะไม่ต้องทอล์กแล้ว
เราเกือบจะไม่ต้องทอล์กแล้ว
เกือบเกือบไม่ต้องท้อง
มาเข้าใจที่หลังว่า
พอทำสำเร็จแล้ว
เขาจะ ทำสำเร็จแล้วอ๋อ เขาไปมุ่งอยู่แต่ทางนี้ถ้าเขาไม่ทำทางนี้เขาก็ไม่สำเร็จ
นี่
จะได้กำลังใจจากเขาดีมาก
ครับ
มีอยู่รอบหนึ่งจะขึ้นทอล์กโชว์อยู่แล้วผมเข้าห้องน้ำ
ครับ ครับ
แล้วลืมโทรศัพท์ในห้องน้ำแล้วมาบอกเขาแม่โทรศัพท์พ่อหาย
ครับ ไปไหนไม่รู้เออ
เข้ามากอดเลย ไม่ต้องคิดอะไร ออกไปทำหน้าที่
นี่ก่อนจะโชว์นะก่อนจะขึ้นนะนะ
ใช่
ใช่
บอกไม่ต้องคิดมากไปทำหน้าที่
ครอบครัวนี่จะกอดกันเป็นวงกลมเลยให้กำลัง
ลูก
นี่
ใจ
ลูกลูกเอ่อเมียจะกอดกันก่อนที่ผมจะออกเวที
ครับ ครับ
ก็
สู้
สู้
เชียร์พ่อเชียร์พ่อ
คือเพราะส่ง
สู้
อ่านอกจากนั้นคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นผู้อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมการแสดงเพลงฉ่อยรวมถึงเพลงพื้นบ้านต่างๆด้วยนะครับผม
ฮะ ครับ ก็เก็บไว้เนาะ
นี่ดีมาก
เราอยากเก็บนะครับหัดเพลงฉ่อยมันตั้งแต่ อยู่โรงเรียนชั้นป ห้าเนี่ยผมก็ร้องมาตลอดมาเล่นลิเกผมก็เอามาร้องนะ
ๆครับผม
พอมามีรายการที่ เอ่อเขาให้โอกาสให้พื้นที่เราเนี่ยก็มันก็เลยเป็นเพลงฉ่อยเต็มเต็มรูปแบบ
ครับผม ครับ แหมก็ต้องบอกว่าน่าสนับสนุนนะครับบอกว่าต้องบอกเป็นเป็นบุคคลสำคัญนะที่ช่วยสืบสานวัฒนธรรมไทยศิลปวัฒนธรรมไทยนะครับผมแต่เรื่องราวของคู่รักคู่นี้ยังไม่หมดเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าไปดูคู่รักคู่นี้เข้าครัวกันสักหน่อยครับ
ช่วงหน้าน้าโย่งเชิญยิ้มและภรรยาขอย้อนวันวานเล่าเรื่องราว สมัยที่ทั้งคู่ต้องอดออมกินข้าวคลุกพริกป่นและไข่ต้มทุกวัน เพื่อเก็บเงินซื้อรถคันแรกในชีวิต และมาเข้าครัวปรุงเมนูเด็ด ต้มข่าปลากระพง จะแซ่บโดนใจขนาดไหน อดใจรอสักครู่ครับ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยถึงเหตุการณ์ในอดีตที่ทั้งคู่ต้องดิ้นรน กินข้าวคลุกพริกป่นและไข่ต้มทุกวันเพื่อรถคันแรกในชีวิต ตอนนี้สำหรับคนดังก็ขอเติมเต็มช่วงเวลาแห่งความสุข ความอบอุ่นให้กับนายโย่งและน้าสม กับเมนูต้มข่าปลากระพง จะแซ่บโดนใจขนาดไหน ไปชมกันเลยครับ
และก็ถึงช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของความสุขและความอบอุ่นมากๆเลยของคู่รักคู่นี้ครับผมปกติพี่สมทำกับข้าวไหม
ทำเองค่ะทำเอง
ทำอยู่แล้วทำเองอยู่แล้ว
ทำเองทำเอง
ทำตัวเองทำเอง
แล้วผมก็ติดไม่ไม่ทำครับผม
พี่ยงทำไหม กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว
มีหน้าที่กินแล้วก็มีหน้าที่ติดฝีมือเขา
อ๋อ
อ่าส่วนใหญ่ถ้าทำงานเสร็จตอนเย็นๆเนี่ย
ครับ
มีคน ชวนกินข้าวเนี่ยผมก็บอกไม่เป็นไรไปกินบ้านไง
ครับ กลับกินบ้าน
ไปกินบ้าน
อย่างเงี้ย
แหมน้ำพริกถ้วยเก่าอร่อยเสมอครับผมจะบอกให้
<laughs> มันสะดวกครับแล้วก็แล้วมันถูกปากเราอะไรเงี้ย
สะดวกนะครับ เมนูเด็ดของพี่สมคืออะไรครับ
โอ้โหหลายเด็ดหลายเด็ดเลยของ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 พี่สมเนี่ยซุปเปอร์ขาไก่ก็อร่อย
สักอย่างสักอย่าง ก็ไม่เบาซุปเปอร์ขาไก่
เออ
ทุกส่วนเลย
อร่อยแล้วไอ้น้ำปลาสะเดาณ
น้ำปลาดาวน้ำปลาหวานเนาะ
ณตอนนี้กำลังติดเอาน้ำปลาปลาหวานโอ้โหแกทำ
ต้องอะไรต้องปลาดุกย่างหรือว่ากุ้ง
ปลาดุกย่างปลา
ปลาดุก
ปลาดุก
ดุกย่าง
ปลาดุก
ย่างนะ
โอ้โห
ย่างปลาดุกย่าง
ผมว่าไปกินกันที่บ้านพี่ วันนี้นะครับรอยไทยก็ไม่ธรรมดาครับนำเสนอเมนูนี้เลยครับผมต้มข่าปลากระพงส่วนผสมกันง่ายๆครับผมไม่มีอะไรมีเนื้อปลา
อ๋อ ค่ะ
มีอะไร
กระพงนี่ครับ
อ่าปลากระพง
แล้วก็นี่เห็ดนางฟ้าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผมแล้วก็ข่าพริกขี้หนูนะครับผักชีฝรั่งผักชีไทยนะครับผมแล้วก็มะนาว
ครับ ครับ อ่า อันนี้
มะนาว
ที่สำคัญขาดไม่ได้ครับเป็นนี่เลยครับผมนะครับน้ำต้มข่าพร้อมปรุงรอยไทยครับ
มะนาว รอยไทย
เราลงมือกันเลยครับ
ค่ะเชิญค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เอาเลยครับเปิด นี่เห็ดนางฟ้า
ถูกต้องครับผมนี่เห็ดนางฟ้าแล้วข้างๆ
นางสม
มะนาวใส่ตอนไหนคะ
ผมว่าใส่สุดท้ายดีกว่า
ใส่ ใส่ตอนบีบอะใส่ตอนบีบ
อ๋อ
ถูกครับผมถูกถูกครับ
อื
ใจเย็นคนกันเองครับผม
ม
ใจเย็นครับคนกันเอง
อืม อ่ะ
เรียบร้อยครับผมต้มข่าปลากระพงจากรอยไทยครับ
ครับ
เดี๋ยวไปชิมกันครับ มาขออนุญาตตักให้นะครับ
เอาก่อนเลยครับเชิญครับ
เนี่ยเห็นไหม
ครับ
อยู่บ้านไม่เคยตักให้ เขาเป็นใครเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนใจนะบอกให้
ใช่ครับผม ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็เราก็บีบมะนาวลงไปได้ถ้าใครชอบเปรี้ยวเราบีบมะนาวไปได้
อืม พอดีแล้วฮะพอดีแล้วครับ
พอดีแล้วนะครับ
พอดีเลยฮะอร่อยพอดีจริงๆใช้ได้
นะนะได้อยู่นะได้อยู่นะครับ
ได้ได้ได้อร่อยมากเลยอร่อย
ใช้ได้
ครับผม
มากเลย
อร่อยอร่อยอร่อย
โอ้เขามีหลายอย่างมากเลยครับไม่ใช่แค่ต้มข่านะ
แต่
อร่อย
ครับรอยไทย
แต่ไม่ไม่เคยใช้ไอ้
มากอร่อยมาก
ใช้ได้นะ
ไอ้ไอ้อะไรนะไอ้
ใช้ได้ใช้ได้
ครับ
แกงเขียวหวานนะ
แกงเขียวหวาน
นะเคยเคยลองใช่ไหมครับแกงหวานเคยลองพะแนงก็อร่อยแกง
เคยลองเคยลอง
ใช่ค่ะ
ป่าอะไรโอ้มีหลายอย่างผัด
อืม
เผ็ดผัดอะไรก็มีเต็มไปหมดเลยครับผม
อืม
อร่อยมาก
ไปทำทานกันดูนะครับจากรอยไทยอร่อยนะครับ
อร่อยจริงค่ะ อร่อยค่ะอร่อยค่ะ
ผมเริ่มเมนูนี้ดีกว่าครับคุณผู้ชมครับอะไรครับเนี่ยเมนูนี้ทะลวงลำไส้แล้วดู
โอ้โห
โอ้โหนี่เป็น
ข้าวคลุกน้ำพริก
รบ ปกติผมจะกินแบบว่า
ครับ
ขยำเลยนะ
อ่า
ขยำเลยตอนที่เข้ากรุงเทพมาเล่นตลกแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
อยากได้รถสักคัน
ฮะ
รถเก๋งก็เลยประหยัดกันมากเลยสองคนผัวเมีย
ครับ
ตำน้ำพริกไอ้ปลาป่นน้ำพริกเนี่ย
ครับ
ใส่โหลไว้แล้วก็ต้มไข่
อ่าฮะ
กินกับข้าว
ประหยัด
กินทุกมื้อทุกมื้อทุก
ทุก
ประหยัดใช่ไหม
มื้อทุกมื้อจนกระทั่งซื้อรถเงินสดได้
มื้อ
นี่ผมด้วยพี่สมก็ต้องทานด้วย
ใช่ก็ต้องทานเขาด้วย
ด้วยคนคนทำก็ต้องกินด้วย
อดด้วยกันน่ะ
อ๋อคือข้าวแล้วก็คลุกน้ำพริก
แต่มันก็อร่อยนะครับ
ค่ะ
อร่อยไข่ต้ม
มันไม่ถือว่าอดแล้วมันก็อิ่มอ่ะ
ค่ะ
อิ่มอิ่มอิ่มอร่อยอร่อยครับผม
อิ่มเหมือนกัน จริงๆแล้ว ชีวิตเรานี่นะ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรมากนะผมว่านะ
ใช่ถ้ารู้จักอยู่นะอ๋อ
ถ้ารู้จักอยู่ถ้าอยู่มันก็พออยู่อ่ะกินยังไงก็พออยู่
ครับผม ครับผม
อืมเพราะวันแรกเนี่ยผมนั่งขับ
คุณนายคุณนายคุณนาย
นั่งท้าย นั่งนั่งท้ายเป็นคุณนายเลยครับ
อ๋อเหรอครับ
ให้นั่งท้าย
คุณนาย
ให้นั่งหลังแบบเราคนขับรถคนขับ
เลยเพราะว่า
ใช่คนขับ
รถ
อ่า
รถ
อ๋อ
เราเป็นคนขับรถเขาต้องนั่งท้ายหลังหลังคนขับเพราะว่า
อ่ะ
ถ้านั่งหน้ากับเราไม่ได้
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเบาะเนี่ยมันยังไม่ได้ยึดน็อต
ลื่นไปลื่นมา
มันยังไม่ได้ยึดน็อต
อ๋อ
ถ้าเบรกมันก็ไปข้างหน้า
ได้ครับผม
ถ้าออกรถมันก็จะไปข้างหลัง
อ๋อคอยดันไว้ให้
ทีนี้
คอยดันไว้ให้
เป็นประสบการณ์ชีวิตนะคนเราต้องผ่านอะไรแบบนี้มานะ
แต่มันมี
ค่ะ
ครับผม
ความสุข
อ่านี่นี่ขยับขึ้นมาอีกหน่อยเมนูนี้ขนุนขนุน
โอ้ไม่ได้ ตั้งแต่ยังไม่ไม่เข้ากรุงเทพ
ตั้งแต่ยังไม่เข้ากรุงเทพ
อ๋อนี่ยังไม่เข้ากรุงเทพเลย
อันนี้มันมันมีมีที่มา
อันนี้น่าอันนี้น่าจะเป็นท้องท้องลูกคนแรกอะท้องน้องบอยแพ้ไงแพ้ท้องอยาก
ครับ อยากกินขนุน
อยากกินขนุน
แต่ว่า
ชอบมากแต่เขาไม่ไปซื้อให้
เพราะอะไร
ก็เราไม่รู้ว่าตอนเขาท้องแรกเราไม่รู้ว่าคนแพ้ท้องเขาหิวขนาดไหน
มันเป็นยังไงไม่รู้เขาอยากมาก
เขาเอ๊ะจะไปอยากอะไรขนาดนั้นกินอย่าง
ใช่
ครับ
อื่นก็ได้มันก็อิ่มเหมือนกันเนี่ยบางทีเราก็นึกไปซะอย่างนั้น
อ่าฮะ ครับ
ไม่ไปซื้อให้แล้ว
โกรธกันเลยไหมงอนกันเลยไหม
หรอ
ไม่โกรธหรอกร้องไห้
มานี่ดีกว่าครับอันนี้เป็นพิซซ่าทะเลซีฟู้ดหน้าซี
นี่
จ้า
หน้าซีฟู้ด
ฟู้ดหน้าทะเล
ท้องคนที่สอง
อ๋อ
น้องฟุก
น้องฟลุก
น้องฟลุกฮะ
ค่ะน้องฟุก
ไอ้ชื่อยังไงครับน้องฟลุก
ฟลุกฟลุกจริงได้ทานทานทาน
อ่ะ เอาสิครับ
ห่างน้องฟุกนี่ห่างจากพี่บอยสิบหกปี
สิบหกปี
สิบหกปีถึงไม่มี
แทบจะเป็นพ่อกับลูกได้เลย
นึกว่าจะไม่มีแล้วแหละว่าง่าย
อืมไม่มีน่า
ได้ครับ
ครับ
จะไม่มีแล้วแหละยังไงก็ไม่มีก็เผอิญไปซื้อบ้านเดี่ยวตอนนั้น
มาซื้อ
ครับ
อยู่บ้านทาวน์เฮาส์
ครับ
ไปซื้อบ้านเดี่ยว
ครับ
มันเป็นเรือนหอของเขาที่จะแต่งงานกัน
ผมว่าบ้านเดี่ยวเนี่ยบรรยากาศมันดี ครับผม
อ๋อ
เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็น้องฟลุกก็มาเลย
นี่
มาเลยมาเลย
น้องฟลุกก็มาเลย
เข้า
มามามาพร้อมบ้านหลังนั้นเลย
มาพร้อมบ้านหลังนั้นเลย
และคราวนี้คราวตอนที่แพ้เนี่ยแล้วอยากกินเนี่ยพิซซ่าหน้าซีฟู้ดคราวนี้ได้กินไหม
อยากกิน เขาชอบ
ได้กิน
คราวนี้ได้กิน
ไอ้นี่รวมสมบูรณ์
ลูกลูกชาย
ครับ
คนโตน้องบอย
ครับครับ
ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปซื้อให้
ครับอ๋อไม่ใช่ลูกชายคนนี้
ไม่ใช่คนนี้ไม่ไปไหน
คนลูกคนนี้ไม่ไปไหนครับ
ไม่ไม่ไหน
หน้าหน้าหน้า
ครับผม
หน้าซีฟู้ด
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 แต่ถ้าสั่ง
อืม
นี่แหละ
เดือนกุมภาหรืออะไรก็บอกพิซซ่าหน้าหนาวอุ้ย
อ่าครับ นั่นนะครับผม เมนูนี้ดีกว่าครับ
อันนี้
นี่เป็นอะไร
น้ำพริก
ปลาร้า
น้ำพริกปลาร้า
เออไหนชิมดิพี่ยงชิมดิ
ที่นี่เขาทำมา
พี่ยงชิมพี่ยงชิมเขารู้ว่าพี่ยงชอบทานเขาก็เตรียมมาให้เขาเตรียมมาให้
อ่ะ อ่ะลองลอง
รสชาติพอใช้ได้ไหม
แล้วก็ทำ ดีครับ
ดีนะใช้ได้นะครับผมผมบอกพี่โย่งเลยครับต้องอร่อยครับผมเพราะคนทำอยู่ข้างๆนี่
อร่อยครับอร่อยครับ เหรอ ถ้าพูดไม่อร่อยกลับบ้านเขาไม่ได้เลย
ครับผม
ก็หลอกผมพี่ปังโง่จะทำให้ผมเข้าบ้านไม่ได้เนี่ย
นี่ไง เนี่ย
ถึงว่าหน้าตาเหมือนที่บ้านเรา
อร่อยใช่ไหมเหมือนเลยไหมเหมือนเลยใช่ไหม
มันมันก็กลับมากินน้ำพริกบ้าน
ครับ
ทุกวันทุกวันจนกระทั่งทำขาย
นี่แล้วก็บอก
นี่แหละสูตรเด็ดของน้ำพริกตะโยง
ใช่ไหม
นี่แหละรสนี้เลย
แล้วแฟนคลับก็ถามเอาหายไปไหนแล้วน้ำพริกตะโยง
อ๋อคืออย่างนี้ตอนนี้หยุด
ครับ ครับ
คือ
ฮะ
มันถูกเอารัดเอาเปรียบจากลูกค้า
เออ ครับ
เออลูกค้าก็ซื้อหมดอ่ะ
อืม
คือไม่เห็นใจเรามั่งว่าเราก็เหนื่อยอ่ะ
อืม ครับ
เขาเขาซื้อ
ซื้อตะวันซื้อกันหมดเลย
ไอเราก็ทำไปเถอะ
เดี๋ยวผมด่าไอ้ลูกค้าให้ครับผมผมด่าให้เลย
คืออย่างนี้
ครับผม
คือปกเป็นปกติอยู่แล้ว
ครับผม
เราไปซื้อเป็นทำโรงงานเนี่ยตอนนั้นมันเป็นป่าเป็นอะไรล้อมรอบอยู่ณตอนนี้หมู่บ้านขึ้นความ
ครับ อ่า
หมู่บ้านขึ้น
เจริญเข้า
อ่า
มันก็ล้อมรอบไปหมดทีนี้ไม่ได้ละ
ครับ ครับ
โดนร้องบ้างอะไรบ้าง
อ่าฮะชาวบ้านก็มาร้องเรียนเนาะ
เออใช่ใช่ก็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 ธรรมชาติ
อ่าธรรมธรรมชาติธรรมชาติ
อ่า
ก็น่าเห็นใจเขาอะเนี่ยอย่างปลาร้าเนี่ยมันต้องล้วงมันต้องเอามาจากในใน
เออ ครับ
ในปี
ในปี๊บใน
เออกลิ่นเกินนะ
ไหอะไรโอ้โห
ใช่
อ๋อใช่ใช่ครับ
พี่มันมันมันกระจายรอบข้างไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ครับ ก็คือว่าพื้นที่ที่ทำไม่เหมาะสมก็เลยหยุดไปหยุด
หยุด
ใช่อย่าหยุด
ไปซะก่อน
อ่าหยุดหยุด
ก่อนหยุด
อ่า
ซะก่อนหยุดซะก่อน
ก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนครับ
ก็ไม่จะได้ไม่เดือดร้อนใครด้วยเอ
ใช่ใช่ใช่ไม่เดือดร้อน
ใช่ค่ะ
อก็อย่างนี้อาจจะได้บอกแฟนคลับเข้าไป
ไม่เดือดร้อนเราก็ไม่เดือดร้อนเขาก็ไม่เดือดร้อน
ค่ะ
แต่ที่สำคัญถ้าทำอีกเมื่อไหร่ต้องมาบอกผมนะผมจะได้มาบอกแฟนๆรายการ
เอาตัว โอ้ยขอบคุณ
ค่ะ
นะครับนะครับ
มากถ้าทำถ้าทำเมื่อไหร่หรือทำอะไรเนี่ยจะมาอาศัยบอก
ครับ ครับ ทอล์กโชว์คราวต่อไปก็อย่าลืมยินดีอย่างยิ่งครับผมยินดีอย่างยิ่ง
โอ้โหครับครับครับ โอ้ยขอบคุณมากเลย
แม่ต้องบอกว่าแหมหลากหลายเรื่องราวนะครับผ่านเมนูอาหารต่างๆเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าไปดูครับว่าคู่รักคู่นี้มีร้านโปรดอยู่ที่ไหนครับ
มีมีมี
นี่นะ
ช่วงหน้านายโย่งจะพาเราไปชิมเมนูเด็ดรสเลิศที่ร้านแหลมเจริญซีฟู้ดสาขารามอินทราเป็นหนึ่งในร้านโปรดร้านประจำของทั้งคู่และที่สำคัญนายโย่งแอบกระซิบมาว่าปลากระพงทอดน้ำปลาที่นี่เขาเด็ดอย่าบอกใครจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือไม่ช่วงหน้าไปพิสูจน์กันครับ และตอนนี้สำหรับจานเด็ดของนายโย่งและน้าสมก็พร้อมให้เราไปสัมผัสรสชาติกันแล้วอย่ารอช้าไปชิมกันเลยครับ
นี่เลยครับคุณผู้ชมครับร้านนี้ครับเป็นร้านโปรดของคู่รักคู่นี้นะครับผมที่สำคัญครับพี่โย่งพี่สมเป็นร้านโปรดของบ้านผมด้วยที่สำคัญร้านนี้ครับ
ครับ เออฮะ
เห
ผม
อ๋อมากินประจำเหมือนกันนะฮะ
รอ
ถูกครับนี่เลยครับคุณผู้ชมครับแหลมเจริญซีฟู้ดวันนี้เราอยู่กันนั่งกันอยู่ที่สาขารามอินทรานะครับอยู่ใกล้กับบิ๊กซีรามอินทราหรือใกล้ๆกับปากซอยรามอินทราซอยหกทับหนึ่งครับผมนี่เลยเมนูแรกแชบ๊วยผัดพริกเกลือครับผม
เออนั่นน่ะน้าสมเขาชอบมา
ชอบไหม
มันเนี่ย
สั่ง
ชอบไหมพี่สมชอบไหม
มามาทีไรสั่ง
ใช่อ่ะ
เนื้อเต็มๆเลยเนาะแล้วก็
อร่อย
รสชาติกลมกล่อมมาก
ค่ะอร่อย
โอ้โหเขา
ครับ
ค่ะที่
ทำอร่อย
ผม
นี่อร่อยที่นี่อร่อย
มากที่แหลมเจริญ
ที่มาทานบ่อยๆก็คือเนี่ยขาดไม่ได้เลยเนี่ย
แล้วเขาจะบ่น
ครับ
เวลาอยากจะมาเขาก็จะบอกว่าหิวกุ้งหิวอะไรอย่างเงี้ยอาหารที่เขาชอบ
ฮะ ครับแต่ไม่บอกว่าจะมาแหลมเจริญ
อ่าใช่แต่ไม่บอกจะมาเราก็ต้องพามาที่นี่แหละ
ครับผมสัญลักษณ์ของที่นี่เลยคือปลากระพงทอดน้ำปลานะครับผม
ปลากระพงทอดอร่อยมาก
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญไปกว่านั้นครับเดือนนี้เลยเนี่ยเดือนนี้กันยานะครับผมมีโปรโมชั่นพิเศษปลากระพงทอดน้ำปลา
ปลากระพงทอดน้ำปลา
เหลือตัวละสองร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้โห
ถูกไปไหมอะ
หมายถึงว่าลดราคานะไม่ใช่ลดปลานะครับ
ครับผมปลายังเท่าเดิมปลายังเท่าเดิมปลาเท่าเดิม
ลด ปลาเท่าเดิม ครับยังใหญ่ยังเนื้อปูทอด
เหมือนเดิมที่สำคัญที่สำคัญนี่ปูม้านึ่งที่นี่นี่ไม่ต้องแกะ
แน่นเหมือนเดิม โอ้ โอ้โหดูเนื้อดูเนื้อเมื่อก่อนเนี่ยผมกินปูเนี่ยจะมีปัญหาด้วย
ครับ
กินปูไม่เป็น
ว่ากินปูไม่เป็นคือฉีกคือหักตรงไหน
กินปูไม่เป็น
อะไรตรงไหนเนี่ย
ถึงจะได้เนื้อเยอะๆใช่ไหม
ถึงจะได้เนื้อเยอะบางทีหักออกมามันหลุดหมด
ครับ ฮะ
มันกระจายหมด
ครับ
กัดออกมาอ้าวมันปนเปลือกแยกเปลือกแยกเนื้อในในลิ้นอีก
ครับ แล้วเดี๋ยวฟันติดฟันปงฟันปลอมอีก
อะไรไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี นู่นแล้วนู่นอะไรครับพี่สม
อันนั้นแกงปลากระพงยอดมะพร้าวเขาเรียกแกงใต้แกงเหลือง
ครับ แกงเหลืองนะหรือว่าทางทางใต้ก็แกงส้มนะแกงส้มใต้อันนี้ถ้าเป็นแบบภาคกลางเขาเรียกแกงเหลือง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
แกงเหลืองค่ะ อร่อยที่นี่เขาแกงอร่อย
ต้องบอกว่าที่ร้านนี้จริงๆแล้วสูตรของอาหารลักษณะรสชาติอาหารเป็นอาหารแบบของคนระยองหวานนิดๆพอดี
ใช่
นิดๆ
พอดี
ใช่
อ่า
อ่า
ใช่ใช่
ต้องมีหวานนิด
นะใครใครอยากรู้อยากลองก็ต้องมาชิมที่นี่เลยนะครับ
มาเลย
ใช่ค่ะ
ที่แหลมเจริญสามสิบแปดปีที่ผ่านมา
มาเลย
ทะเลาะกันไหมครับ
ก็ก็ก็มีบ้างแต่ว่าก็พอมีลูกแล้วเราก็รักลูกลูกก็เป็นสายสัมพันธ์ของเราอีก
ครับ น่ะนี่นี่ ครับ
เราโกรธกันแต่เราก็รักลูกเดี๋ยวเราก็หายโกรธกันได้
สุดท้ายก็รักกันอยู่เหมือนเดิมฝากบอกพวกคู่รักคู่ใหม่ๆซึ่งแบบ
ค่าสุดท้ายก็ บางทีวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ มาร่วมใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วแป๊บๆก็ก็แยกกันไปไปมีคนใหม่อะไรเงี้ยเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาทำยังไงถึงแยกได้
ครับ ครับ
จะไปเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงไปทำอย่างนั้นได้ยังไงที่แยกได้
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันลำบากมาด้วยกัน
ครับ
มันลำบากมาด้วยกันหนาวมาด้วยกันร้อนมาด้วยกันเหนื่อยมาด้วยกันเนี่ยเวลาที่ผมเข้ามากรุงเทพผมเข้ามาก่อนเนี่ยนะ
น่า น่า ครับ ครับ
มาเห็นนักร้องในคาเฟ่เนี่ยครับพี่ปังสวยจังเลย
ครับ เออ
สวยกว่ายายสมเยอะเลย
<laughs> กว่า
แต่ขณะที่มองขึ้นไป บนไฟแสงสีและนักร้องสวยเนี่ย
ครับ
ภาพยายสมเนี่ยเขาซ้อนขึ้นมา
ครับผม
เห็นเขานุ่งผ้าถุงเก่าๆ
อืม
หาบน้ำขึ้นจากตลิ่งภาพที่เราเคยลำบากด้วยกันมันซ้อนขึ้นมาใครล่ะเมื่อเรามาจากนอนพัดลมมานอนตากแอร์ใครควรจะถึงเวลานี้
อืม ครับ ครับ
คนที่อยู่บนเวทีหรือยายสมที่จะมานอนอยู่ข้างเรา
หลังจากที่เราได้เห็นช่วงเวลาแห่งความสุข ความอบอุ่นที่ทั้งคู่ได้ถ่ายทอดผ่านสำรับอาหารในวันนี้ เรื่องราวต่างๆทำให้เราเข้าใจถึงความหมายของความรักที่เรียกกันว่ารักแท้ ซึ่งยุคสมัยนี้นับวันจะหาได้ยากเต็มที เพราะกว่าที่คนสองคนจะได้รักกันและได้อยู่ด้วยกันต้องฟันฝ่าอุปสรรคนานับประการกว่าจะมีทุกวันนี้ได้ และเรื่องราวความรักตลอดระยะเวลา สามสิบแปด ปีที่ทั้งคู่ได้เล่าให้เราฟังในวันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างสำคัญที่เราสามารถนำมาปรับใช้และเรียนรู้เพื่อเข้าใจคนรอบข้างของเราได้อย่างดีเยี่ยม